ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า บทที่ห้าร้อยห้า เพื่อเอาชนะถังซานผู้เล่นเบฮีมอธไม่ได้คิดถึงเกมต่อไป สาเหตุหลักมาจากการที่การบินของถังซานปราบปรามมันไม่สะดวกเกินไป กรงเล็บของเขาชัดเจนว่ากำลังจะโจมตีแท้งซานแต่ผลที่ได้คือพวกเขาถูกเด้งออกหรือหลีกเลี่ยงโดยคู่ต่อสู้ มักจะทำงานที่ไร้ประโยชน์อยู่เสมอ พลังของสายเลือดของเขาถูกกลืนกินมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะแพ้เกมนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือให้เก็บอีกแล้ว ยิ่งกว่านั้นความสามารถในการแสดงความสามารถของพายุได้สำเร็จก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใด ในพายุที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้การหลบหลีกทั้งหมดนั้นไร้ความหมาย เพราะในพายุใบมีดกรงเล็บนั้นพื้นที่แตกสลายและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลีกเลี่ยง ฉากนี้สร้างความตกใจให้กับผู้คนทั่วทั้งจัตุรัสบรรพบุรุษอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาไม่เคยเห็นพวกออร์คยักษ์เบฮีมอธแสดงพายุใบมีดแบบนี้มาหลายปีแล้ว แม้แต่ขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ในที่นั่ง วี ไอ พี ก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความชื่นชมยินดี การแสดงออกของหมาเหวินวู่ดูน่าเกลียดเล็กน้อย ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งมากเขาสามารถต้านทานการโจมตีระดับนี้ได้หรือไม่ เกรงว่าจะยากมันน่ากลัวมากที่ฉันได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกลุ่มนี้จริงๆกล่าวอีกนัยหนึ่งแม้ว่าเขาจะไม่แพ้หมายเลขหกก็ตามแต่ก็ยากที่จะได้รับผลประโยชน์ต่อหน้าผู้เล่นเบฮีมอธ ปบ เขารู้สึกปวดหลังกระทันหันและเสียงโกรธของพ่อดังมาจากด้านหลัง ดูคนดูว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหนดูคุณอีกครั้ง เสียเปล่า จุลภาคจุด หมาเหวินบู้ดูไม่พอใจและไม่กล้าหันไปเถียง เพราะเขารู้ดีว่าผลขององค์การโต้เถียงคืออะไร นี่คือ ลูกของคนอื่น ในตำนานหรือเปล่า อย่างไรก็ตามในเวลานี้ดวงตาของเขาเป็นประกายขึ้นมาทันที เขามองกลับมาที่พ่อของเขาและพูดว่า ยังจะแพ้เหมือนเดิมหรือเปล่า พ่อของหมาเหวินวู่ซึ่งเป็นแมมมอธสีทองตัวใหญ่ตะลึงไปชั่วครู่ เขาเห็นมันด้วย เขาเห็นมันด้วย ในแสงสีแดงที่เต็มท้องฟ้าแสงสีทองเล็กน้อยลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า หมุนด้วยความเร็วสูงและพุ่งขึ้นไปในอากาศ พุ่งออกจากขอบเขตที่แสงสีแดงปกคลุม บนแสงสีทองที่หมุนอย่างรวดเร็วยังมีชั้นแสงสีขาวทองสว่างอยู่ด้วย แท้งซานไม่ได้คาดหวังว่าคู่ต่อสู้จะสิ้นหวังขนาดนี้ เมื่อเขารู้สึกว่าพลังสายเลือดของคู่ต่อสู้ถูกกลืนกินไปอย่างอ่อนแอมากขึ้นเรื่อยๆด้วยตัวเขาเองเขาคิดว่าเขาจะชนะแต่ไม่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีวิธีการระเบิดดังกล่าว แต่เขาเป็นใครอดีตราชาเทพในแง่ของประสบการณ์การต่อสู้แม้แต่จักรพรรดิแห่งโลกนี้ก็ยังไม่สามารถเทียบกับเขาได้ เมื่อรู้สึกแย่ถังซานก็ตัดสินใจอย่างถูกต้องทันที ในเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนีจากสนามรบด้วยวิธีการเคลื่อนย้ายอวกาศ เนื่องจากคุณไม่สามารถเทเลพอร์ตได้ คุณจึงทำได้เพียงใช้ความเร็วเพื่อเอาชนะ ความเร็วของวายุพักปีกทองเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดในทันใด แม้ว่าเขาจะถูกแสงกรงเล็บปกคลุมในชั่วพริบตาต่อไป แต่เขาก็ยังรีบวิ่งออกจากระยะการโจมตีของพายุกรงเล็บด้วยความเร็วที่เร็วมาก ทะยานถึง เก้าหมื่น ไมล์ ด้วยโมเมนตัมที่ระเบิดออกมาอย่างกระทันหัน เขาควบคุมร่างกายให้หมุนอย่างรวดเร็ว กางปีกของเขาและแก๊งทองคำเข้าไปโดยไม่ต้องสำรอง ในการหมุนอย่างรวดเร็วเปิดสนามขับไล่ของแก๊งทองคำอย่างเต็มที่ เขาเป็นเหมือนใบพัดที่หมุนอย่างรวดเร็วที่บินขึ้นไป พุ่งออกไปก่อนที่ใบมีดจะปิด บนท้องฟ้ามีแสงสีแดงและมีช่องว่าง รู้สึกถึงการระเบิดของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัว แม้ว่าถังซานจะหลบหนีไปแล้วแต่หนังศีรษะของเขาก็ยังรู้สึกชา น่ากลัวบีเฮมอธน่ากลัวจริงๆ ความเร็ว ความแข็งแกร่ง การป้องกัน การโจมตี การระเบิดล้วนน่าทึ่งจากนี้จะเห็นได้ว่าจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ทรงพลังเพียงใด ในทำนองเดียวกันจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อีกสามองค์ที่อยู่เหนือเขานั้นแข็งแกร่งเพียงใด กรงเล็บสีแดงด้านล่างค่อยๆหายไป การระเบิดครั้งใหญ่ที่กินเวลาเกือบสิบวินาทีเกือบทำลายสนามแข่งขันทั้งหมด ที่ใจกลางของไฟสีแดงร่างสูงค่อยๆปรากฏขึ้นเขาก้มลงใช้กรงเล็บอันแหลมคมคู่หนึ่งหมุนบนพื้นที่แตกสลาย ก่อนที่แสงกรงเล็บจะหายไปอย่างสมบูรณ์แทงซานได้หันไปทางของเขาแล้วความเร็วของเขาก็ระเบิดอีกครั้ง แสงสีทองวูบวาบในดวงตาของเขาและแสงสีม่วงก็หายไปในพริบตาความตกใจทางจิตใจจากถังซานแทบจะพุ่งเข้าไปในทะเลวิญญาณของผู้เล่นเบฮีมอธแทบจะในทันที แม้ว่าพวกเบฮีมอธจะไม่ค่อยเก่งเรื่องพลังจิต แต่การป้องกันทางจิตของพวกมันก็แข็งแกร่งมาก ด้วยสภาวะกระหายเลือดมันสามารถปิดกั้นทะเลแห่งวิญญาณ ทำให้คู่ต่อสู้ที่เก่งด้านการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณไม่สามารถโจมตีได้ พวกเขาถูกเรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินและเรียกได้ว่าไม่มีข้อบกพร่อง อย่างไรก็ตามการปิดล้อมทางจิตยังต้องการให้พวกเขาอยู่ในสภาพปกติ หลังจากแสดงอาการกระหายเลือดและกระหายเลือดอย่างต่อเนื่อง ผู้เล่นออร์คยักษ์เบฮีมอธคนนี้ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้มานานแล้ว เขายังคิดว่าถังซานกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วในพายุกรงเล็บของเขาเอง หลังจากฝึกฝนเคล็ดลับนี้แล้วเขารู้ว่าพลังนั้นแข็งแกร่งเพียงใด จักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ยังบอกเขาว่าภายในขอบเขตขององค์การเคลื่อนไหวนี้ ไม่มีคู่ต่อสู้คนไหนที่จะรอดได้ เบฮีมอธแตกต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นๆที่มีจักรพรรดินอกเหนือจากมังกรและนกฟีนิกซ์แล้ว พวกเขาเป็นกลุ่มที่สามที่ได้รับมรดกจากจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่เสมอท่ามกลางกลุ่มมอนสเตอร์ทั้งหมด กล่าวคือไม่ว่ายุคไหนสัตว์ร้ายบีมอนจะมีจักรพรรดิอสูรตัวใหญ่ จุดนี้แม้แต่เผ่าจิ้งจอกสวรรค์ก็ทำไม่ได้ จะเห็นได้ว่าพื้นหลังของเผ่าสัตว์ร้ายยักษ์เบฮีมอธนั้นลึกเพียงใด ดังนั้นหลังจากเสร็จสิ้นการโจมตีนี้เขาคิดว่าคู่ต่อสู้ถูกฆ่าด้วยตัวเอง ความตกใจทางวิญญาณของเบฮีมอธเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เขาจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร เกือบจะในทันทีรูม่านตาของเขาสูญเสียความแวววาว และสมองของเขาก็ว่างเปล่าไม่สามารถแม้แต่จะพูดคำเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ และถังซานก็รีบลงไปทันทีโดยไม่โจมตีหัวที่อยู่ใกล้เขาที่สุด แต่เหวี่ยงมือขวาของเขาเบาๆฝ่ามือพิมพ์ที่ด้านหลังหัวใจของผู้เล่นสัตว์ร้ายบีมอน แก๊งทองคำและวิชาเสวียนเทียนเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ เราจะรอนานแค่ไหนถ้าเราไม่กินพลังของสายเลือดในเวลานี้แม้ว่าความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้จะสร้างแรงกดดันให้กับแท้งซานแต่ก็ทำให้แท้งซานค้นพบสายเลือดที่เขาต้องการมากที่สุด เมื่อเทียบกับแบรนด์สายเลือดป้องกันบริสุทธิ์ของแมมมอธสีทอง การผสานการป้องกันและรุกของเบฮีมอธ พลังระเบิดที่น่าอัศจรรย์พรสวรรค์ที่กระหายเลือดและการเหยียบย่ำสงครามล้วนเป็นความสามารถที่ถังซานหวังจะได้รับ เขาสามารถรอให้คู่ต่อสู้ยอมรับความพ่ายแพ้ได้อย่างสมบูรณ์ แต่ใช้ความคิดริเริ่มในการโจมตีโดยใช้เนตรมารม่วงเพื่อกระตุ้นความตกใจทางจิตใจเพื่อป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ยอมรับความพ่ายแพ้ เขาไม่ได้ใช้หยินและหยางฉีแต่กลืนพลังของสายเลือดของผู้เล่นเบฮีมอธโดยตรง ผู้เล่นออร์คยักษ์เบฮีมอธคนนี้เพิ่งเสร็จสิ้นการระบาดของความบ้าคลั่งที่กระหายเลือดมันเป็นช่วงเวลาที่เลือดของเขาเดือดที่สุดและพลังของเลือดนั้นบริสุทธิ์ที่สุด เมื่อถังซานกลืนกินพลังของสายเลือดของเขา เขาแทบจะในทันทีรู้สึกว่าการฝึกฝนของเขาไม่สามารถยับยั้งได้ และเขาก็รีบพุ่งตรงไปยังลำดับที่เก้า แต่ผู้เล่นเผ่าสัตว์อสูรยักษ์เบฮีมอธก็น่าเวทนา คนกระหายเลือดสองครั้งใช้พลังสายเลือดของเขาเกือบจะกินเขา และเขาก็ไม่มีพลังที่จะต่อสู้อีกต่อไป ในเวลานี้ถังซานกินเขาอย่างเมามันเขาจะยังต่อต้านได้อย่างไร เขารู้สึกได้เพียงว่าหัวใจของเขาตึงขึ้น และผ่านไปไม่กี่วินาทีเมื่อเขาฟื้นจากสภาวะมึนงง ถังซานไม่ลังเลที่จะทำให้เขาตกใจอีกครั้ง ทำให้จิตใจของเขาว่างเปล่าอีกครั้ง จากนั้นจึงกลืนกินพลังสายเลือดของเขาต่อไป ผู้ตัดสินถูกผู้เล่นตัวยักษ์เบฮีมอธบดบังไว้ และไม่พบเบาะแสใดๆนอกจากนี้ตามกฎของเกมเกมจะจบลงเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้หรือยอมรับความพ่ายแพ้ ในขณะนี้ผู้เล่นเบฮีมอธดูเหมือนจะบังคับให้สนับสนุนการโจมตีของถังซานไม่ล้มลงกับพื้นหรือยอมรับความพ่ายแพ้ แน่นอนว่าเกมยังไม่จบ ดังนั้นถังซานจึงกินเวลาเกือบ ยี่สิบ วินาทีอย่างราบรื่นเพื่อให้แน่ใจว่าเขาดูดซับพลังสายเลือดของจุดสูงสุดอันดับเก้าได้เพียงพอก่อนที่เขาจะหยุด บทที่ ห้าร้อยหก ถังซานกระโดดลงบนพื้นกระอักเลือดออกมาพลังแห่งสายเลือดของผู้เล่นเบฮีมอธแรงจริง และเขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างแรง จะไม่มีอันตรายต่อชีวิตของเขาแต่เขาเคยใช้ความบ้าคลั่งกระหายเลือดมาก่อนและพลังของเลือดของเขาก็ถูกกลืนกินโดยถังซานอีกครั้ง โดยไม่ต้องพักเป็นเวลาสิบวันครึ่งก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฟื้นฟูพลังปราณและเลือดของเขา วิชาเสวียนเทียนวิ่งอย่างรวดเร็วในร่างกาย ทันใดนั้นก็เข้าสู่ลำดับที่เก้า ร่างกายของถังซานและเลือดก็เพิ่มขึ้น โชคดีที่วิชาเสวียนเทียนนั้นอยู่ในระดับปานกลางและสงบ ไม่เปิดเผยมากเกินไป แต่ถังซานยังคงรู้สึกว่าการเพาะปลูกของเขาได้ปรับปรุงมาก และพลังสายเลือดอันทรงพลังของเผ่าสัตว์อสูรยักษ์เบฮีมอธในร่างกายนั้นช่างน่าทึ่ง เขาต้องใช้เวลาพอสมควรในการดูดซับมันจนหมด และเขาสามารถระงับได้เพียงชั่วขณะเท่านั้น เลือดที่เขาอาเจียนออกมานั้นไม่ใช่ของปลอม แม้ว่าเขาจะใช้การแปลงวายุพักปีกทองและการแปลงสิงโตพยัคฆ์เพื่อเร่งออกจากพายุมาก่อนเขาอาจถือได้ว่าฉวยโอกาสที่ดีที่สุด แต่พายุกรงเล็บนั้นดุร้ายเกินไป แอลมันก็เป็นเช่นนั้นยังคงตกตะลึงส่วนหนึ่งของเส้นเมริเดียนของเขา ในเวลานี้ผู้ชมก็เงียบ ฉากนี้ทำให้ผู้ชมช็อกคอจริงๆในกรงเล็บที่ปกคลุมเกือบทั่วทั้งเวทีแข่งขัน มีแสงสีทองพุ่งตรงขึ้นไปในอากาศ ทะลุทะลวงล้อมและแขวนอยู่บนท้องฟ้า ทันทีที่กรงเล็บหายไปแสงสีทองไหลย้อนกลับและการต่อสู้จบลง มันยังคงเป็นฝ่ามือที่กระพือปีกและยังคงเป็นฝ่ามือที่ทำลายศัตรู ถ้าเกมที่แล้วยังเป็นฟลุกอยู่แล้วเกมวันนี้จะเรียกว่าฟลุกอะไรได้ ถึงแม้ว่าถังซานจะไม่เคยกล้าสู้กับคู่ต่อสู้อย่างฟุ่มเฟือย แต่เขากลับเลือกทำสงครามล้างผลาญ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นชัดเจนเขาชนะอีกแล้วและมนุษย์ก็ชนะเกมอีกครั้งใช่เขาเป็นมนุษย์ จนถึงตอนนี้ผู้ชมที่รู้จักกลุ่มทั้งสามก็ตกตะลึง มนุษย์จะมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร แมมมอธทองคำแก่นดอกทานตะวันที่แผดเผาและสัตว์ยักษ์เบฮีมอธในปัจจุบัน สิ่งใดไม่ใช่ระดับต้นๆของกลุ่มที่มีชื่อเสียงทั่วทั้งทวีป อย่างไรก็ตามมนุษย์ผู้นี้เอาชนะพวกมันได้จริงและประสบความสำเร็จเช่นนี้ ตราบใดที่เขาชนะอีกหนึ่งเกมในรอบแบ่งกลุ่ม เขาก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ผู้ชมที่คุ้นเคยกับกลุ่มของตนจะรู้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาในเกมถัดไปนั้นไม่แข็งแกร่งเท่าตัวที่อยู่ตรงหน้า กล่าวคือในการแข่งขันนี้มนุษย์จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนี่มันเหลือเชื่อจริงๆ เหตุผลที่ถังซานได้รับความสนใจอย่างมากก็เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามของเขาแข็งแกร่งเกินไป และทุกคนก็ถือเป็นตัวตนที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ใครจะคิดว่าเขาไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากเขา แต่เขามีเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดและได้รับชัยชนะต่อเนื่อง สามศัตรูที่ทรงพลัง หลังจากที่ผู้ตัดสินประกาศชัยชนะถังซานก็กดหน้ากากบนใบหน้าของเขาเบาๆหันหลังและเดินลงจากเวที ที่โต๊ะ วี ไอ พี ขุนนางผู้ยิ่งใหญ่บางคนเริ่มถามถึงที่มาของเขา เมื่อถังซานเดินลงจากเวทีเขาตกใจเล็กน้อยเพราะมีคนรอเขาอยู่ใต้เวที ไม่ใช่แมวตัวใหญ่หรือเหมยกงจือแต่เป็นราชาปีศาจนกยูงผู้ปกครองเมืองเคอรี่ แทงซานไม่รู้ว่าทำไมราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ถึงมาที่สนามแข่งขันได้ แต่ในฐานะหัวหน้ากลุ่มและเจ้าเมืองของหนึ่งในเจ็ดเมืองใหญ่ของอาณาจักรวันนี้เขาอาจได้รับสิทธิพิเศษบางอย่าง แม้ว่าเขาจะไม่ใช่จักรพรรดิแต่เขาอยู่ในอาณาจักรนางฟ้าเห็นได้ชัดว่าอยู่ในระดับสูงสุด ท้ายที่สุดเขาได้ขับไล่จักรพรรดิด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสในเมืองเคอรี่ มากับฉันราชาปีศาจนกยูงพูดกับถังซาน ก็ได้ ถังซานตอบอย่างใจเย็น ด้วยแสงสีเงินว่าพื้นที่โดยรอบดูเหมือนจะหายไปในทันที และทั้งสองก็ผ่านช่องว่างไปอย่างเงียบๆวินาทีต่อมาพวกมันก็ปรากฏตัวขึ้นที่อื่น เป็นห้องไม้ที่ดูเรียบง่ายบนพื้นห้องมีพรมนุ่มๆมีโต๊ะอยู่บนพรมและมีฟูกหลายหลังอยู่ข้างๆหน้าต่างเปิดออกและด้านนอกเป็นหุบเขาที่เงียบสงบเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ไร้ตัวตน ลมเย็นที่มีกลิ่นของพืชพันธุ์ค่อยๆไหลเข้ามาจากหน้าต่างแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กอันเงียบสงบนี้ ราชาปีศาจนกยูงเดินไปที่โต๊ะข้างหนึ่งแล้วนั่งลง ชี้ไปที่ฟูกตรงข้ามเขา ถังซานเดินไปหาฟูกและนั่งลง ราชาปีศาจนกยูงหยิบหม้อดินขึ้นมาบนโต๊ะอย่างชำนาญ เติมพืชที่มีลักษณะคล้ายชาลงไป เติมน้ำและอบด้วยพลังแห่งเลือดที่อ่อนโยน ไม่นานน้ำในหม้อก็เดือดกลิ่นหอมจางๆลอยออกมาจากปากหม้อ เขาเทแก้วให้แทงซานและอีกแก้วสำหรับตัวเองเมื่อวางหม้อดินลงราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้โบกมือให้ถังซาน ลองดูสิ ขอบคุณ ถังซานตอบแล้วหยิบถ้วยชาขึ้นมาจิบเขาเป็นเจ้าแห่งพิษและโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่กังวลว่าราชาปีศาจนกยูงจะวางยาพิษในชา ชาหวานหอมกรุ่นไหลลงคอของเขาแท้งซานก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆเต็มร่างกายและแม้แต่อาการบาดเจ็บที่เขาเคยได้รับมาก่อนก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สูดอากาศขุ่นเล็กน้อยรู้สึกสดชื่นทันทีทันใดถังซานกล่าวด้วยความจริงใจว่าชาอร่อย ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่มีอยู่ในราชสำนักเท่านั้น หากข้าจำไม่ผิดเจ้าชื่อชูราใช่ไหม ใช่ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อย ราชาปีศาจนกยูงกล่าวว่าข้ามองผ่านเจ้าไม่ได้สักหน่อย เจ้าซ่อนได้ดีมาก ถังซานกล่าวว่าทุกคนมีความลับของตัวเองฉันมีความลับแล้วเธอก็มีด้วยใช่ไหม ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ถอนหายใจเบาๆพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ ทุกคนมีความลับของตัวเองคุณอยู่ในองค์กรถ่ายถอน ถังซานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและถามว่าคุณรู้เรื่องการถ่ายถอนด้วยเหรอ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเฉยเมยแน่นอนฉันรู้ภรรยาและลูกสาวของฉันเป็นสมาชิกขององค์กรถ่ายถอนฉันจะไม่รู้เรื่องการถ่ายถอนได้อย่างไร เมื่อได้ยินคำพูดของเขารูม่านตาของแทงซานก็หดตัวลงทันทีแต่ไม่นานก็กลับมาเป็นปกติคราวนี้ถึงตาของราชาปีศาจนกยูงก็ต้องแปลกใจเขาคิดว่าชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขาจะตกใจยิ่งกว่านี้อีก ฉันมองผ่านคุณไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆสายเลือดของคุณบอกฉันว่าคุณอายุไม่เกินยี่สิบปีและคุณอยู่ในขั้นเติบโตแต่คุณสงบเกินไปเหมือนชายชราที่มีประสบการณ์ความผันผวนของชีวิต บอกฉันได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ราชาปีศาจนกยูงพูดด้วยรอยยิ้ม ถังซานกล่าวว่า ฉันอธิบายเรื่องนี้ให้คุณฟังไม่ได้ ถ้าคุณแปลกใจว่าทำไมฉันไม่ตกใจเพราะคุณรู้ว่าเสี่ยวเหมยมาจากการไถ่ถอน บอกตรงๆว่าฉันแปลกใจแต่เนื่องจากคุณโตมา เธอถึงสถานะปัจจุบันของเธอแม้จะผ่านตำแหน่งเจ้าเมืองและพาเธอเข้าร่วมการแข่งขันฉันเห็นว่าคุณไม่สนใจว่าเธอเป็นสมาชิกขององค์กรไถ่ถอนนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันสามารถเก็บไว้ได้ ดีมาก มีคำใบ้แสดงความชื่นชมบนใบหน้าของราชาปีศาจนกยูง คุณเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำให้ฉันรู้สึกดี คุณพูดถูกฉันไม่สนใจสถานะการไถ่ของเธอเลยแม้แต่น้อย ฉันเธอรู้สึกยินดีในตัวตนของเธอท้ายที่สุดแล้วมนุษย์นั้นเล็กเกินไปสำหรับทั้งสัตว์ประหลาดและวิญญาณ และพวกเขาก็ไม่สามารถแม้แต่จะพึ่งพาสายพันธุ์ของตัวเองเพื่อให้มีความสามารถ มนุษย์หรือมนุษย์ที่มีความสามารถจริงๆ มนุษย์ลูกผสมตอบตกลงการเป็นลูกครึ่งปีศาจไม่ใช่เรื่องเกินจริง และคุณมีเลือดของเผ่าสัตว์ประหลาดด้วย แล้วนี่คืออะไร เมื่อได้ยินคำพูดสุดท้ายของเขาคิ้วของถังซานก็ไม่สามารถช่วยให้เกิดรอยย่นได้ เมื่อเทียบกับคำก่อนหน้าคำเหล่านี้ทำให้เขาประทับใจมากยิ่งขึ้น เพราะราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่นั้นถูกแล้วมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นเทพปีศาจหรือมนุษย์ล้วนๆไม่สิพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ที่บริสุทธิ์เลยแต่การมีอยู่ของเลือดของตระกูลสัตว์ประหลาดหรือเลือดของครอบครัววิญญาณไม่ผิดที่จะบอกว่าพวกเขาเป็นลูกครึ่งปีศาจหรือลูกครึ่งเอลฟ์แค่ทุกคนคิดว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ อย่างไรก็ตามยังมีมนุษย์บางคนที่เป็นข้าราชบริพารของโยไคและวิญญาณ และไม่คิดว่าตนเองเป็นมนุษย์แน่นอนว่านี่เป็นชนกลุ่มน้อยอย่างไรก็ตามมารดาของมนุษย์ส่วนใหญ่ที่แปลงร่างเป็นเทพอสูรถูกฆ่าโดยกลุ่มที่บิดาของพวกเขาเป็นสมาชิก